สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ดู อ้วนอ้วนเก็บผักป๊าป๊าก็เก็บผัก ดูสิเนี่ย เก็บผักกิน เก็บผักปลอดสารกินกัน <laughs> เออ สองคนพ่อลูก <laughs> สองคนพ่อลูกเก็บผักกิน ดูสิเนี่ย <laughs> อร่อยไหม เออ เด็ดยอด เดี๋ยวเขาจะแตกใหม่นี่เก็บ หูเสือคุณหน่อยบ้านไร่พยอมด้วยนะเนี่ย เออ เนี่ยป้าเอาดิโสมโสมไทยของสิริเนี่ยอร่อย เนี่ยเด็ดยอดไปเลย เด็ดยอดไปเลยเนี่ยบำรุงกำลังได้เป็นอย่างดี เด็ดไปเลย เด็ดไปเลย นั่นน่ะโสมเนี่ยเรียกเรียกว่าโสมไทยหรือเปล่า จำไว้นะนี่คือโสมไทย ของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นให้มา นี่โหระพา ป้าดีๆดึงดีๆ กำลังจะปลูกให้ใหม่ อืม เด็ดยอดกินเออนั่นแหละ เก็บกินจนจะหมดละป้า
ก็มีนิดเดียว
อืมก็ป้าเก็บทุกวันไง มีอะไรให้เก็บอีก มีอะไรให้เก็บนี่ชื่อขึ้นขึ้นใช่
ไอ้สะระแหน่ สะระแหน่
สลันสลันไหนอยู่นี่นี่เด็ดยอดไป เดี๋ยวจะรื้อแล้วก็ปลูกใหม่ เด็ดยอดยอดเอายอดยอดไปยอดยอด เด็ดยอดยอดไปเดี๋ยวปลูกใหม่ จิงจูฉ่ายก็ได้นะเด็ดใบไปกินเนี่ยจิงจูฉ่ายลดความดันได้ดีมากเลย เนี่ยป้าป้าเก็บผักกินทุกวัน ผักปลอดสารนะจ๊ะทุกคน ฟิงก็เก็บไปด้วยนะฟิง พืชผักต่างๆ ในสวนเรา เป็นอะไรที่กินได้อย่างปลอดภัย ตัดกิ่งมะม่วงไปแล้ว งามงาม อืมเดี๋ยวค่อยๆเก็บกวาด ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค <laughs> เราพาดูป๊าป๊าเราเก็บผักนะจ๊ะ สวัสดีก่อนสวัสดีนะ โอเค